สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ DoublePLife ลุงพาทัวร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยข้ามไปที่สปปลาว หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกันนะคะ อ่าแล้วก่อนที่เราจะข้ามไปที่ฝั่งนู้นกันนะคะ เรามีเรื่องที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่าก่อนที่เราจะข้ามไปเนี่ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่มีพาสปอร์ตเนาะเราสามารถทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวหรือ temporary border pass ได้นะคะ ที่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนจังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งสำนักงานนี้เนาะจะอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือมุกดาหารเลย แต่ถ้าใครยังไม่รู้อีกว่าท่าเรืออยู่ตรงไหนก็คืออยู่ใกล้ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องเลยค่ะ สำหรับหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนี้นะคะ เราสามารถ พำนักอยู่ที่ประเทศลาวได้ถึง สาม วันเลยนะเพื่อนๆ และถ้าใครไม่มีรถหรือว่าจะข้ามทางเรือเราก็สามารถติดต่อทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ ได้เอกสารครบกันแล้วเนาะเราก็เดินทางไปที่ด่านพรมแดนมุกดาหารนะคะ อยู่ตรง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะคะ เรามาจุดนี้เพื่อจะเตรียมตัวข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะคะ แล้วก็มาให้เจ้าหน้าที่เขาอะเช็คเอกสารของเราก่อนนะคะ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านมีอะไรติดขัดตรงไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะ เมื่อตรวจเอกสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ เราก็เตรียมตัวข้ามฟากไปอีกฟากฝั่งกันได้เลยจ้า ในการข้ามฟากครั้งนี้นะคะ เราใช้บริการของรถตู้เนาะ ข้ามผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเมื่อเราข้ามไปอีกฝั่งเราก็จะไปจดที่สุวรรณเขตหรือว่าสวรรณเขตของสปปลาวนั่นเองนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนี่ยเขาเริ่มสร้างนะคะ ตั้งแต่ธันวาสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนาะ เริ่มลงฐานนะคะ แต่ว่าในตัวสะพานจริงๆเนี่ยเราสร้างเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วเสร็จ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในเดือนธันวานะคะ ใช้เวลา สาม ปีกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดให้ใช้บริการอย่างเป็นทางการนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนาะ ระยะทางเนี่ย จากเมืองไทยสู่เมืองลาวอะค่ะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ แล้วก็กว้าง สิบสอง เมตร มีถนน สอง ช่องทางจราจรนะคะ ในส่วนที่เพื่อนๆมาจากฝั่งไทยเราอาจจะขับด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเรามาฝั่งลาวเราต้องขับด้านขวามือกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ชินก็ ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ เหยียบแผ่นดินลาวเราก็ต้องใช้ตังลาวนะคะ ไปแลกตังกันจ้า ตรงนี้คือจุดแลกตังนะคะ ได้จับเงินล้านก็คราวนี้แหละค่ะทุกคน ขอแวะเข้าห้องน้ำพักหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็มีปั๊มปตทเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะมีแต่ร้านจิฟฟี่นะคะ ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ มาเติมพลังกันที่อเมซอนสักครู่นะคะ มาทดลองใช้เงินกีบกันจ้า เติมพลังกันเต็มล้นแล้วนะคะ เราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองไชภูทองนะคะ เมืองไชภูทองนี่ห่างจากสะพานนะประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรได้นะคะเพื่อนๆเดินทางยาวไกลมากๆเลยจ้า ที่เมืองไชภูทองเนี่ยจะมีวัดวัดหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อมากๆเลย คือวัดเจติยาราม แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกับวัดนี้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงคำว่าพระธาตุโพ่นเนี่ย คิดว่าหลายๆคนคงรู้จักกันนะคะ เอาละค่ะถึงกันแล้วเนาะ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลาวกันค่ะ ถึงกันแล้วนะคะ วัดเจติยารามพระธาตุโพ่นเนาะ เราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในเนี่ยส่วนมากทุกคนก็จะสังเกตเห็นกันเนาะว่าจะนุ่งผ้าสิ้นกันซะส่วนมากกันเลยนะคะ ผ้าสิ้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมมาเนี่ย ทางวัดก็จะมีให้นะคะ แต่เผอิญว่าทางเราเตรียมไปเรียบร้อยเนาะ มาเดินชมบริเวณรอบๆวัดกันจ้า พื้นที่ของวัดนี่ค่อนข้างจะกว้างขวางมากเลยนะคะ จิตรกรรมฝาผนังของวัดนี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงเนาะ เอาละค่ะ เราไปเดินสำรวจวัดกันพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ไปเดินหาของไหว้กันดีกว่าเนาะ ที่นี่นะคะเขามักนิยมไหว้ด้วยขันหมากเบงหรือไม่ก็ขันห้านะคะ มีธูปเทียนพร้อมให้แล้วนะคะ ทางวัดเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ตลอดเลย เราสามารถไปบูชามาไหว้พระธาตุองค์นี้กันได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ด้านซ้ายมือที่มีขันหมากเบงมีกล้วยมี ดอกไม้ต่างๆเนี่ยค่ะที่อยู่ตรงตะกร้าสีสันสดใสเนี่ยสำหรับใช้แก้บนนะคะก็คือเพื่อนคนไหนที่เคยบนไว้แล้ว แล้วก็สำลิดผลก็สามารถมาแก้บนได้เลยนะคะ ใช้ชุดนี้เนาะแต่ด้านขวามือเนี่ยที่เป็นขันห้าธรรมดาเนี่ยสามารถใช้เพื่อขอพรพระธาตุองค์นี้ได้เลยค่ะ ราคาก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ พันกีบนะคะ หรือประมาณเงินไทยก็จะประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาทอะค่ะ พระธาตุโพ่นองค์นี้นะคะ เดิมเป็นปราสาทสร้างมาแต่สมัยที่ขอมเรืองอำนาจและก็แผ่อาณาจักรมาถึงแถบนี้นะคะ ตามศิลาจารึกของลาวนะคะ กล่าวไว้ว่าสร้างขึ้นในตอนค่ำของวันพุธเดือน สิบสอง พศสองร้อยสามสิบหก นู่นนะคะทุกคน แล้วก็พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่มากราบไหว้พระธาตุองค์นี้นะคะ มีความเชื่อแล้วก็มีความแบบศรัทธาในพุทธานุภาพของพระธาตุองค์นี้มากๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าใครเนี่ยค่ะ มาบนบานศาลกล่าวท่านขอเรื่องใดๆก็มักจะสำเร็จผลเสมอๆนั่นเองเนาะ เวียนครบสามรอบแล้วนะคะทุกคน แต่มีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าอยากจะ บอกกล่าวเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าถ้าใครที่อ่านภาษาลาวไม่ออกเนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะที่นี่ไม่มีภาษาอื่นเลย แต่ก็หวังว่าพรที่เราขอไปจะสำลิดผลนะคะทุกคน ถ้าสำลิดผลเมื่อไหร่เราจะมาแก้บนแล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นๆให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ